27 เมษายน 2554 นะครับ วันนี้ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในการเสริม ตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ จุดเราดำเนินการวันนี้เป็นจุดที่ บ้านป่าไผ่หมู่ที่ 3 ตำบลเมืองแหง เป็นโครงการที่ บูรณาการงาน จาก การศึกษาโรงเรียนนะครับ เข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย กิจกรรมในวันนี้จะเป็นเรื่องของการ ส่งเสริมอาชีพการพัฒนาอาชีพในการเลี้ยงกบ แต่คงจะแปลกกว่าการเลี้ยงกบทั่วๆไป ที่เราเคยพบกันมา จุดนี้จะเป็นการ ศึกษาการเลี้ยงกบแบบทำแบบคล้ายๆ คอกหรือว่าโรง นะครับ โดยปรับสภาพจากพื้นดิน จะมีโรงเรือน
กิจพอเพียงกินลูกมะมนดีกว่าอ๋อ
ใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในพื้นที่
เศรษฐกิจพอเพียงไปกินลูกท้อกันดีกว่า
นำเศษไม้อะไรต่างๆนะครับ มาทำเป็นโรงเรือนสำหรับเลี้ยงเพาะเลี้ยงกบ
ลูกแล้วมันปนหอมแล้ว
มะมน มะมนเมืองนี่ สมัยคุณเสือเจ้าของงานไปขายนะ14แกนบ้านว่ะ
เห็นข้างหลังนี่คือคุณครูแอร์นะครับ จากการศึกษาโรงเรียนซึ่งเป็นเจ้าของงบประมาณในครั้งนี้
นี่เขาทำจริงนะ สาธิตอย่างจริงๆเลยอ่ะ
ยืนถือกระมังนี่ก็ไม่ใช่ใครนะครับ
อย่างหนา
เพื่อนสนิทมิตรสหายของพัฒนาชุมชนที่ร่วมงานกันมาโดยตลอด
อย่างหนา
คือท่านที่ดินอำเภอเวียงแหง
นี่พัฒนากรคนอีกคนหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ออกโฉนดตอนนี้มาดูจะออกโฉนด
เป็น
ออกโฉนดให้บอก
ให้ เป็นบ่อกบ
นั กพัฒนาชำนาญการด้านออกโฉนดนะครับ
อันนี้เรากำลังวัดนะครับวัดขนาดเราจะใช้ประมาณเมตรครึ่ง
เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่ง
ก็หนึ่งตารางเมตร
ครึ่ง
ฮะ
1 ตารางเมตรครึ่ง
1 ตารางเมตรครึ่งใช่ เมื่อกี้พูดผิดเหรอ
1ตารางเมตรได้ก็1 ตารางเมตรเนี่ย
อ๋อเหรอ
เกิดมีปัญหาระหว่างสองหน่วยงานแล้วครับ เกิดความขัดแย้งกันแล้วครับ วิทยากรในวันนี้ก็มาจากทางสายทหารนะครับ
เนี่ยดินดำนะเนี่ยดิน wianghaeng นี่ดีมากเลยนะครับ
จากเกียรติ
ไม่แดงเนาะ
เป็นผู้ชำนาญในเรื่องของการ สอนเทคนิค
เกียรติไปทุกที่นะครับ
การดำรงชีพและพอเพียง ได้รับเชิญเป็นวิทยากรจากหลายๆหน่วยงานนะครับ รวมทั้งทางสายงานพัฒนาชุมชนเราด้วย
เอาขีด
พื้นที่ใช้1ตารางเมตรครึ่งนะครับ คือ1 เมตรครึ่งคูณ1เมตรครึ่ง
ได้ ประมาณ150ตัวสบายๆนะแต่ก็อาจถึง 300ได้ไง
300 ตัว
ก็ให้สบายๆก็150
อ๋อไม่เบียดเบียนกันนะครับ ไม่เบียดเบียนกัน
ขุดเป็นร่องน้ำรอบๆ
ขุดตรงกลางนะครับเพื่อจะนำกระมังใส่น้ำไว้ให้กบ
โอ้ดินดีจังเลยเนี่ย ดินดำน้ำชุ่ม เดี๋ยวอาจจะเจอ
เจอสมบัติ
สมบัติ
ที่ต้องขุดขอบก็เพื่อว่าจะนำ
อ๋อไม่มีฮะนี่ไม่มีสมบัติมีแต่คลองสมบัติ
ผ้า พลาสติก ครับใยพลาสติกที่เราจะเอาทำเป็น
มาแล้วครับนี่ครับ อันนี้ลูกท้อครับนี่ฮะ
ตัวกั้น
โอ้แตก
ชาวบ้านเรียกอย่างก็ บะมน
กระเพาะ
มน
ทักพักมน
อ๋อ
บะมนบะมน
บอมน
ลูกท้อ
ไม่หม่น
ชาวบ้านเรียกบามนนะครับหรือลูกท้อ
ครึ่ง โอ้
ไม่หม่น ไม่เอา ต้องดองถึงจะกินสดไม่ชอบ
มัน หวานเนาะ
ไม่มีมันมีแต่ยาฆ่าแมลง
ขุดลงไปพอประมาณนะครับ เพื่อสำหรับฝังตะข่ายป้องกันกบกระโดดออก
หวานนะ แปลกหน้าคิวดูไม่เคยกินหรอก หวานจะเร็ว
กระมังที่ใช้ก็น่าจะประมาณ50เซนติเมตร
ขึ้นเอง
แต่ถ้าเราสามารถจะมี ของเหลือใช้ในบริเวณครัวเรือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอ่ง ที่แตกแล้ว แต่พอจะบรรจุน้ำได้ หรือว่ากระมังเก่าๆก็สามารถใช้ได้นะครับ
อันนี้เดี๋ยวไปทำที่บ้านใช่ป่ะ
เนี่ย
นึกว่าเอาไปทำที่คลองลม
สมาชิกครัวเรือนพัฒนา หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
มดแดงนะกัดแสบด้วย
บ้านป่าไผ่วันนี้มากันพร้อมครับในชุดทีม
มดแดงนี่เป็นศัตรูกบ
ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ ใช้ในการไปศึกษาดูงาน
มันกินกบปะเนี่ยมดอ่ะ
ตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ
กบกินมด กบกินมดหรือมดกินกบ
กินกบก่อน
ถ้าน้องมดเนี่ยกินกบ
ของแฟนี่ หมดอย่างไรไงเลย
พี่ชัยนะครับพี่ชัยท่านประธาน กลุ่มอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านป่าไผ่ ให้ความสนใจมากพี่ชัยก็เป็นคนหนึ่งครับที่ เป็นต้นแบบในเรื่องของหมู่บ้านเศรษฐกิจในเรื่องของครัวเรือนที่พัฒนาแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ไม่มีมือแล้วถือกะละมัง
มีโอกาสเราจะพาท่านไปเยี่ยมชม
เอาวางเลยกระมังใช้อันเดียว
ในบริเวณบ้านของ พี่เฉลิมชัยโพธา
อันเดียวอะสิถ้างั้นก็ให้เขาไปแล้ว
ตอนนี้ออกอาการโดนมดกัดครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะดินดำมาก
ดินดำน้ำชุ่ม
อันนี้เราจะทำสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ เดี๋ยวเราจะทำเป็นบริเวณแล้วก็โดด
ครับ ท่านพนักงานอำเภอครับกำลัง เสริมองค์ความรู้ครับ
เอ๊ะกะละมังนี่เหมือนใหญ่กว่าที่นู่นใช่ไหม
ลูกเต็มต้นเลย
ใหญ่กว่าตะวาก่อน
เท่ากัน
ฮะเท่ากันนะ อันนี้ยังหนานะอันนี้
แค่ไหนหมูรุดอย่าไปไล่หมูมด
นี่ฮะ
นี่ศึกษาการเพาะเลี้ยงกบนะครับ
ครับนี่ครับ
การเลี้ยงกบบนต้นไม้
ท้อนะครับ
ก็กำลังหาลูกท้อกันอยู่นะครับในสวนนี้ของเป็นสวนของ ท่านสมาชิกอบต.ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิก ครัวเรือนพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
เนี่ยลูกท้อนะครับเนี่ย อันนี้เป็นอาหารกินเล่นของ ทางหมู่บ้านนะครับ เขาบอกว่าเป็นต้นไม้พื้นเมืองเหรอ นะเรียกบะมนอ่ะเนี่ยแสดงว่ามันมีตั้งแต่แรกเลยแหละ
อ๋อเพียงแต่โลกเริ่มเกิดนะครับลูกนี้
และ คุณปิยวัฒน์คุณปาปี้ลองทำท่าลิงถือลูกท้อยหน่อยดิ
โอ้ผมไม่ใช่เจ้าของบริษัทยาหม่องครับ
<laughs> เนี่ยฮะ นี่มันถ้าจริงๆถ้ามันสุก มันคนละเป็นคนละพันมั้ง อ๋อถ้าของ ที่อื่น
โครงการหลวง
ที่เห็นเนี่ยโครงการหลวงมันจะแดงๆนะ
อันนี้มันคงยังไม่สุกเต็มที่นะครับ
กระดองได้นะครับเนี่ย ท้อ นะ
ว่าอันนี้คนเอาลูกนี่ฟัง ยักษ์เข้ามา
อ๋ออันนี้ฝั่งพม่ามานะครับนี่พี่ชัยบอกว่าเอา
เชื้อสายพันธุ์ครับสายพันธุ์อย่าเรียกว่าเชื้อครับฟังแล้วน่ากลัว
อันนี้ไม่ใช่ต้นท้อธรรมดาครับท้อแมวครับ ท้อแมวนะครับ
ไม่มีแมวถือลูกท้อนะครับ ปกติเขาใช้หมาเฝ้าสวนนะครับพี่ใช้แมวเฝ้าสวน นี่ก็กล้วย เอ๊ะทางนี้เขาเรียกอะไรกล้วยนวลเปล่าครับ กล้วยนวลกล้วยตานี ไม่ก่อนเอ๊ะอันนี้เป็นห้องกล้วยอย่างเนาะ เนี่ย
กล้วยตานีกล้วยอ่ะกล้วยนวล
กล้วยนวลกล้วยตานีนะเนาะอันเดียวกันนะเนาะ
ไม่ต้องว้านไม่ใช่เหรอ
เรากลับมาที่ จุดที่ดำเนินการนะครับทำโรงเรือนที่จะเลี้ยงกบ ก็มีบรรดาเยาวชนให้ความสนใจ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมครับ
นี่ป๋าปี้เรานะครับ ป๋าปี้นี่ก็มาสองงานแล้วเมื่อวานก็ไปแล้วครับวันนี้ทำหน้าที่แทนคุณน้องเจี๊ยบนะฮะน้องเจี๊ยบไปอบรมนะครับป๋านี่เขาทำอะไรกันเนี่ยเอานี่ถือลูกท้ออีก
กำลังทำโรงเรือนครับโรงเรือนที่จะ เพาะเลี้ยงกบ
บ่อกบใช่ไหม บ่อหรือเล้าหรือโรงเรือน
เขาเรียกคอก
เนี่ย ข้อมันทำผิดอะไรกบอ่ะ
กบติดคอกครับกบติด
มันทำผิดอะไรข้อหาอะไร
ก็หาตัวยังเล็กเกินไป
โอ้ข้อหาตัวเองเล็ก
ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็จะเริ่มลงไปสู่หม้อ
ถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ขุดดินรอบข้างบริเวณนะครับเพื่อจะเป็นที่สำหรับฝังตะข่ายนะครับเพื่อไม่ให้กบสามารถเล็ดลอดออกไปได้
ตัดขาย แล้วก็กันพวกศัตรูกบ
ครับ
เข้ามาด้วย
ใช่แต่ศัตรูสำคัญคือคนครับ
<laughs> ศัตรูของกบคือที่สำ
คนครับสำคัญที่สุดคือคน
ผมว่าพริกลาบนะ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าพริกลาบแล้วครับ
เดี๋ยวสักครู่ก็จะขุดก็มีการฝังเสานะครับ
นี่ครับ ของปลาไผ่ที่พร้อมมากเลยครับดูครับ นี่ขนาดขุดดินนะครับจะใส่ชุดพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ <laughs> เนี่ย
กำลังแทะท้อกันไปแถวครับ
เนี่ย
น่าค่ะ
อะไรแทะท้อ
สำโลครัวไม่หาดอ่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็ วิทยากรเรานะครับนี่จากเกียรตินะครับ มาทุกที่เลยครับ
ก็หมูหลุดผู้หญิงยังวิ่งไล่จับลูกหมูอะ
อันนี้ไม่ใช่วิทยากรนะวิทยาเกินนะครับเนี่ยครับที่ดิน
ไม่หา
อันนี้น้องเอนะครับเจ้าของโครงการนะครับ นี่เจ้าของบ้านนี่เจ้าของบ้านคนนี้ครับ <laughs> นี่จะเกินนะฮะอันนี้กำลังขุดเสานะครับ
แล้วเมื่อวานขนาดหมูลูกหมูหลุดผู้ชาย
เดี๋ยวจะเอาเสาลงหลุมแล้วครับ
ผู้หญิงวิ่งไล่จับหมูอะ ลูกหมูเมื่อวานเนี่ย
นี่ฮะ น้องเยาวชนก็มาร่วมด้วยนะครับนี่นะฮะสนใจนะครับ ตอนนี้ก็ รอ นี่ก็ทำอาณาเขตแล้วนะครับ อันท่านที่ดินก็จะให้นทสามนะครับนทสามบอกกบพื้นที่ 1.5 ตารางเมตร
นายกบ
ได้กบ นายกบนั่นคุณลูกออสนะฮะ
นายกบ
เนี่ยผลไว้ได้แล้วครับ นี่ลูกท้อ3 ลูก
น้ำก็ไว้กันนะ
นี่ครับอันนี้ครับเยาวชนก็มาร่วมดูด้วยเลยครับ
ถ้าอันมันลงแล้วมันจะขึ้นได้ว่ะถ้าแหนมันน้อยอ่ะ ถ้าอัน
นี่พี่ชัยครับพี่ชัย
จะต้องเปลี่ยนน้ำอ่ะ
ไม้ปะเลอะ
พี่ชัย
ไม้ปะเลอะ
กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้านะครับวันนี้ไม่ตัดเย็บเสื้อผ้านะครับวันนี้มาดูกบ <laughs> ทำบ่อกบนะครับ นี่กำลังขึ้นเสา
บ้านโชว์บ้าน
พื้นที่ก็ อันนี้ก็ จะเป็นบริเวณจะทำผักสวนครัวนะครับ
ใจแล้วตอนนั้นไม่บ่อลงว่าเบาใส่ โดดลงหนองฮะเสื้อผมเปียกหมดว่าหยัง
หลังจากขุดทำแนวที่จะฝังตะข่ายนะครับ ก็เริ่มทำการตั้งเสา ทั้ง4ด้าน เพื่อทำให้เกิดเป็นโรงเรือน กบเป็นสัตว์ที่ ไม่ชอบแดดมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรือนที่ใช้เลี้ยงกบก็ต้องเป็น ค่อนข้างจะร่ม แต่ไม่ถึงขั้นกับไม่มีแดด
มีในนี่ตวงแล้วฮะ
ที่สำคัญคือต้องสามารถป้องกัน น้ำฝนเม็ดใหญ่ๆที่ตกลงมาสู่ตัวกบได้ และกบก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะตกใจง่ายนะครับ
แอบแอบแอบเนี่ย แสดงว่าคนมา แอบแอบแอบ
บริเวณพื้นที่ที่จะใช้เลี้ยงกบควรจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ ปิดพอสมควรนะครับ อย่างที่บอกแล้วว่ากบเป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง พวกสัตว์ต่างๆ เช่นสุนัขนะครับ หรือที่บรรพบุรุษเราเรียกว่าหมา ให้เข้ามาเห่ารบกวน และอีกอย่างหนึ่งกบก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ความต้องการในการบริโภคก็ย่อมสูงตาม เคยมีหลายที่ครับที่ เลี้ยงกบไปประมาณ100ตัว กลับมาดูอีกครั้งเหลือสัก20เพราะถูกเพื่อนบ้านนำไปช่วยบริโภค นะครับ บริเวณ สังเกตบริเวณสถานที่นี้ที่เป็นจุดสาธิตนะครับ จะมีรั้วรอบ ในขณะที่โรงเรือนหลังจากเสร็จแล้ว เราก็ใช้ตะข่ายในการที่ป้องกันสัตว์อื่นรวมทั้งตัวกบ ไม่ให้กบออกมาและสัตว์ภายนอกเข้าไป แฟชั่นใหม่ของอำเภอเวียงแหงนะครับ แทนหมวกชนเผ่านะครับ
ร้อนค่ะ
อันนี้เป็นต้นแบบของหมวกไทยใหญ่ในยุคปัจจุบัน
มดก็เยอะอยู่นะเนี่ย
<laughs> พยายามใส่หมวกเพื่อกันมดนะครับ ขณะนี้เสาทั้ง4ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว และนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเสาแต่ละต้น
มันก็ร้อนมากเลยวันนี้